การทำ ไอ เอฟ ของผมนะครับ แบบ สิบหกทับแปด นะครับ สูตรกินก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับ คือกิน แปด ชั่วโมงนะครับ งดอาหารอีก สิบหก ชั่วโมงนะครับ ช่วงกินนะครับก็คือ แปด ชั่วโมงนะครับ เริ่มจาก เก้านาฬิกานะครับ เป็นคาบแรกของผมนะครับ เน้นผักข้าวเล็กน้อยนะครับ แล้วไข่ต้มสองฟองกับกับข้าวพื้นบ้านพอประมาณนะครับ ไม่เน้นทอด เน้นผัดนะครับ กินแบบธรรมชาตินะครับ ส่วนคาบที่สองนะครับ ผมจะเป็น สิบสี่นาฬิกานะครับ เน้นผักครับ อาจจะเป็นเกาเหลานะครับ หรืออาจจะเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่นะครับ ไม่มีมันนะครับ ก็คือคาบนี้ก็คืองดข้าวนะครับ ส่วนคาบสุดท้ายนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ ไข่ต้มสองฟองครับ กินประมาณนี้ครับ หรือจะแบ่งตามสัดส่วนที่เราชอบก็ได้นะครับ ตามเวลานะครับ ปรับได้ตลอดนะครับ เวลาในการกินนะครับ แต่ว่าต้องให้กินภายใน แปด ชั่วโมงนะครับ และต้องกินให้เป็นคาบนะครับ ห้ามกินจุกจิกนะครับ ส่วนช่วงที่ไม่กินนะครับ สิบหก ชั่วโมงนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง แปดโมงเช้าของวันใหม่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ไม่ต้องกินอะไรนะครับ ดื่มได้แต่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ ช่วงที่ไม่กินนะครับ ประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำได้น้ำหนักจะลดลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ หมายเหตุนะครับ จะทำทุกวันก็ได้นะครับ ไอ เอฟ จะเป็นนิสัยและเป็นผลดีมากนะครับ หรือในหนึ่งอาทิตย์ทำแค่ หก วันนะครับ พักหนึ่งวันก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีงานวันเกิดหรือปาร์ตี้ก็สามารถพักการทำ ไอ เอฟ ได้ครับ เพื่อสนุกนะครับ เพื่อมีความสุขกับคนที่เรารักและคนในครอบครัวครับ และปาร์ตี้นะครับ ก็ควรจะเดือนละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ ถ้าเกินนั้นจะถือว่ามากเกินไปนะครับ เราก็อยู่กับครอบครัวได้นะครับ แต่ว่าเรากินแค่เดือนละครั้งก็พอนะครับ ถ้าเราเผลอกินน้ำหนักมันจะขึ้นมาเร็วมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ลดพุงกับลุงโต้ง